โอเคครับ ก็กับสวัสดีทุกคนแล้วก็ทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้มาอยู่กับผมที่หน้าเกม Way of the Qilin นะครับ มาเดี๋ยวเรามาต่อด้วยเกมนี้กันเลยดีกว่านะครับ ประเดิมเป็นเกมที่2นะครับ ดูซิว่าจะรอดหรือเปล่านะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับ มาครับท่านผู้ชมรอบนี้มีเข้ามาที่ 2,000 นะครับ bet แรกนี้ผมจะประเดิมไปที่ bet 100เลยนะครับ แต่ว่ารอบนี้ผมจะลองไม่ใส่ auto ดูดิเกมมันจะไหลดีหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ผมก็ยังอยู่กันที่ Gcwin99 นะครับ เกมนี้ผมก็เล่นต่อจากเกมเสาถ้ำนะครับ เมื่อกี้ก็แวะเข้าไปจับเป็นเกมแรกนะครับ ลองซื้อไปเลยไม้หนึ่งนะครับ โอ้โห แตกดีมากท่านผู้ชม มาเดี๋ยวเรามาลุยกับเกมนี้กันต่อเลยดีกว่านะครับ ดูซิว่าทุน 2,000 นี่ผมจะปั้นได้หรือเปล่านะครับ มาต่อหน่อยเพื่อน อุ้ยดอกนี้สวย โอ้โห จัดไปครับท่านผู้ชมบอกมา 7,360 บาทนะครับ มาดูซิว่าจะได้ลุ้นเข้าฟรีต่อหรือเปล่านะครับ ขอแค่ scatter 1ตัวนะครับ ผมว่าถ้า combo ไหลต่อนะ น่าจะไปต่อได้อยู่นะครับ โอ้โห เรียบร้อยท่านผู้ชม ได้ลุ้นเข้าฟรีไวมากนะครับ ไม่รู้ว่าจะจ่ายหรือเปล่านะ มาเดี๋ยวเรามาลุยกับ free game กันต่อเลยดีกว่านะครับ ช่วงนี้อยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์ขอกันเข้ามาได้นะครับ หรือว่าคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับแล้วก็ตอนนี้ช่องผมมีกิจกรรมมาให้ท่านผู้ชมได้เข้าร่วมกันนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับ ถ้าสนใจก็เข้าไปฟังกติกาได้เลยนะครับ เพราะว่าประกาศผลวันพรุ่งนี้แล้วนะครับ 10 รางวัลนะครับ เดี๋ยวจบกติการอบนี้ก็มีต่อแน่นอนนะครับท่านผู้ชม มาเดี๋ยวเรามาลุยกับ free game กันต่อเลยดีกว่านะครับ โอ้โห แตกหน่อยเพื่อน ตอนนี้ตัวคูณไม่ขยับเลยนะครับ ดูทรงเหมือนใน free game ผมว่าจ่ายเหมือนจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะ แต่ว่าข้างนอกก็ combo ไหลดีมากนะฮะท่านผู้ชม โอเคครับ บวก free spin ให้อีก1รอบนะครับ ตอนนี้โอกาสแตกเหลือแค่4รอบสุดท้ายนะครับ จะเด้งมาทั้งหมด 10,000 หรือเปล่านะครับ ตอนนี้ได้ win มาประมาณ 9,000 กว่าบาทนะครับ ผมว่าถ้าไม่รวมไอ้ตัวข้างนอกเมื่อกี้ ถ้ารวมแค่ตัว free game ผมว่าน่าจะแตกไม่ถึงพันด้วยซ้ำนะครับ มา 2 รอบสุดท้ายนะครับ โอเค บวกมา 400 กว่าบาทนะครับ กรอบทองมาแบบนี้ได้เปล่า เอาหน่อยเพื่อน อุตส่าห์ได้ลุ้นเข้าฟรีทั้งทีนะครับ ดูดิท่านผู้ชมโคตรเกลือเลยอะ <laughs> มาบวก free spin ให้อีกหนึ่งรอบนะครับ ไม่รู้ว่ารอบนี้จะเป็นรอบสุดท้ายจริงหรือเปล่านะครับ วิดอกนี้สวย จัดไปครับคุณผู้ชม บอกมา 2,250 บาทนะครับ วายลงแถวกลางเข้า YK เต็มๆนะครับ มาผมว่าถ้าลงแบบเนี้ยว่าแล้วเชียวท่านผู้ชมไปต่อได้ยากเลยนะครับ มารอบนี้บอกมา 4,000 กว่าบาทนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้น1รอบสุดท้ายกันเลยดีกว่านะครับ ว่าของฟรีจะมีจริงหรือเปล่านะครับ เว้ยท่านผู้ชมยังไปต่อได้อีกหนึ่งรอบนะครับ ขอเถอะเพื่อนจะปิดจ็อบได้เปล่า ดูทรงเหมือนจะพลาดนะ ว่าแล้วเชียวท่านผู้ชม โอ้โห ตอนนี้บอก free spin ให้เรื่อยๆนะครับ แต่ว่าไม่แตกเลยนะครับท่านผู้ชม ดูทรงแล้วจบฟรีเกมนี้ก็ไม่น่าจะไปต่อแล้วนะฮะ มาครับท่านผู้ชมรอบนี้บอกมา 5,000 กว่าบาทนะครับ ตอนนี้รวมทั้งทุนกับกำไรก็ขึ้นมาประมาณ 16,000 นะฮะท่านผู้ชมเอาเป็นว่าพอแค่นี้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชอบเกมนี้คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ